ให้เตี๋ยงพูดไม่ใช่ให้พี่หนุ่มพูด
อืม
ให้พี่หนุ่มใช่ไหม ใครจบก่อน ปูดำจบก่อนใช่ไหม ถวายปูดำนะ
เออปูดำบ่ลูก
ครับปูดำ
อืมได้ตัวไหนลูก
ปูดำพี่หนุ่มได้ตัวไหน สามตัวเหรอ สามตัวใช่ไหม ไหวเขียนยัง
เตรียมมาลูก
2
2
2 9
9
ครับ209นะปูดำ209
209
ครับ209
อืม
เอาใครอีกใครจบก่อน
อืม
คนที่สอง ปู่กว้างใช่ไหม ปู่กว้าง ของปู่กว้างตัวไหน ของปู่กว้างตัวไหน ของปู่กว้าง860
860
ครับของปู่กว้าง2860
อืม
แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวไหนอีก19 19ตัวหนึ่งเท่าไหร่
19ตัวหนึ่งอืม
ครับตัวเก่าเขานี่นะ
อืม
ตัวเก่าเขานี่นะ
อืม
ผมใช้ตัวเก่าเขานะ
อืม
อ้าว คนที่สามใครย่าธง ย่าธงคนที่สาม
ยายธงบ่ลูก
ครับย่าธง
ยายธง
ครับ ย่าธงตัวไหนครับ ย่าธง ตัวไหนครับ ย่าธง
9
951ใช่ไหม
อืม
951
951
ครับ951
อืม
ของย่าธง951
อืม
แล้วก็61ของย่าธง61ครับ
61 อืม
951กับ61ใช่ไหม
อืมอืม
ของย่าธงนะ เห็นเป็นของใครของมันนะ
อืม
ไม่รวมกันนะพ่อนะ
อืม
เดี๋ยวก็ใครอีกยาใบ ยาใบได้อะไร ยาใบได้อะไรครับ ยาใบ ของยาใบพี่หนุ่ม อะไรล่ะ961
961
ใช่ของยายใบ961ของยายใบ961อ้าวต่อไปของใครของยายทุมสุดท้ายใช่ไหมยังเลยยังสองคน
อืม
ทั้งสองคนจะแม่ชิ้นเฮียนแม่ชิ้นเฮียนกับยายทุมใครจะเอาออกก่อนแม่ชิ้นเฮียนเข้าไว้
อืมเนี่ย
ครับแม่ชิ้นเฮียนนะ
อืม
แม่ชิ้นเฮียนจบได้960
960
19
กับ19
ครับ19
อืม
19
อืม
เอาสุดท้ายยายทุมยายทุมได้อะไรเอาไว้ยายทุมบอก
อืม
061
061
ครับแล้วก็05
1แล้วก็05
ครับ
อืม
แค่นี้ใช่ไหมหมดแล้วนะเดี๋ยวของใครของมันนะต้องรวมกันนะแล้วของถุงเงินล่ะ
อืม
ของถุงเงินยังไม่ได้จกใช่ไหมพี่หนุ่มจกได้ตัวไหนของถุงเงินพี่หนุ่มของถุงเงินตัวไหนของถุงเงินก็6 6อะไร61ไม่ได้สองตัวเหรอไว้จก61หรือสองตัว
อืม
ของถุงเงินจกได้สองตัว61พี่หนุ่มจกให้อ่ะ
โอ้ได้61บ่ลูก
ครับ
อืม
ได้สองตัวเหรอพี่หนุ่มของถุงเงินสองตัว61
อืม
แค่นั้นไม่ได้จกอีก
อืม
หมดแล้วนะ7คนน่ะถ้า7คนที่พ่อนับดู
เออเจ็ดคนลูก
ลูกคนไหนชนะล่ะ
อืม
ทำไมใครได้ล่ะได้ทองล่ะ
อืมใครได้ทองอ่ะทำไมมันคนละตัวมันใครได้ทองล่ะลูก
ใครล่ะได้
อืม
ใครจะออกตกใหม่เลย จกใหม่ อันนี้จกสองคน ให้ได้สองใบนะแค่นั้นนะ เอาลงใหม่ดิ
อืม
หนุ่มเอาลงใหม่ มันจกสองคนนะพ่อไหว
อืม
เอาลงหมดเลย เอาลงแล้วก็จกสองคน เอาลงใหม่แล้วนะจกใหม่แล้วนะ
อืม
เอาลงใหม่จกได้แค่สองคน
เอาจกใหม่บ่ลูก
ครับ
จะให้จกแค่สองคน
ครับไม่ได้สองคน
อืม
จกหมดทุกคนแต่ให้มันได้
อืม
แค่มันออกตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
จกใหม่ ให้ใครจกให้ปู่ดำ ยายตุ่มใช่ไหม ปู่พ่วง เอาปู่พ่วงกับ ยายตุ่ม ย่าธงสามคนเอา
อืม
จุกเลย ให้ใครจบก่อน ให้ย่าธงจบ ให้ทองจบของใครก็ของคนนั้นนะ
อืม
ถ้าธงจบได้ เอาจบ 0 6 0 6 1ถ้าธงจบได้ของธงเงิน061
อืมยาทงจบได้ของ061
ครับ061ของธงเงิน
อืม
อ้าวปู่กว้าง ปู่กว้างจบ ปู่กว้าง ปู่กว้างจบด้วยของแม่เส้นเฮียนพ่อไหว
อืม
จบด้วยของแม่เส้นเฮียน
อยู่กว้างจบได้สูงเม็ดเนียน
ครับ
เม็ดเนียน 960
960
อืม
เลยธงจบของ เลยธงจบของใคร จบสิ ธงจบได้ของใคร ของเงินอีกแล้ว
อืม
ของตรงเงินอีกแล้วพ่อ
เออ ยายถุงก็จบได้ของถุงเงิน
เขา ครับ พอเงินจบแล้วก็ลงไปไงไม่ได้เอาขึ้นมาไว้จบแล้วก็ลงไปอีกก็จะจบได้อีกไง
อืม อืม อืม
จบได้ของถุงเงิน061
อืม
อ้าว ของใครได้เยอะกว่ากัน ถุงเงินน่ะสิได้
อืม
ถุงเงินได้ถุงเงินได้ทองเยอะเลย
เนอะ
ครับถุงเงินได้เพชร ได้เยอะโอ้โห เงินได้เยอะถุงเงินได้เพราะไหว
นะ
ถุงเงินชนะ
ถุงเงินชนะ
ครับ
ถุงเงินได้
ใช่ถุงเงินตก 2 ครั้ง3
อืม
ครั้งน่ะ
อืม
คนไหนตกได้เยอะก็คนนั้นน่ะ ถุงเงินได้ ถุงเงินได้061
061กับของปู่กว้างกับ
ครับ
ของ
ของเงินเช่นเฮียน
ยาย แม่เสเนียน
แต่ไม่ใช่เฮียนตกไป2 ครั้งของเงินตกไป3 ครั้ง
เออ
ของปู่กว้างก็ได้2 ครั้ง
เออ
ก็ไม่ใช่เฮียนไม่ได้ตกปู่กว้างก็ไม่ได้ได้ถุงเงิน
อืม ได้ของถุงเงินคนเดียว
ครับถุงเงินได้ 3 ครั้ง
อืม อืม
ผมเงินลงไปก็ได้
อืม
3 ครั้งเลย
เออ
ถุงเงินได้ทองได้เพชร
อืม
ให้ลูกแก้ว แต่ตรงนี้จะแบ่งให้ใครดีนะ
อืม สรุปว่าได้ของถุงเงินคนเดียวคือ061ใช่ไหมลูก
เอาไว้ให้กองแก้ว ครับ061
อืม
ได้ของถุงเงิน061
แล้ว 061ตัวเดียว
ครับ
อืม
ของถุงเงินได้061นะ
อืม
เงินชนะ
ถุงเงินชนะเลย
ครับ
งวดนี้จะเอาของถุงเงินออกใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม
ของถุงเงินออก
อืม เอา งวดนี้จะเอาของถุงเงินออก
ถุงเงิน
FC ครับ เพราะว่า เลข จกได้ตั้งแต่แรกๆเลยมันได้หลายตัวไม่มีใครได้ทอง ตอนนี้ก็เลยเอาลงไปจกใหม่ก็เลยของน้องถุงเงินจกได้3 ครั้งคือ061งวดนี้ก็จะเอาเลขของน้องถุงเงินออกว่างั้นครับ
ถุงเงินมั่นใจนะ
อืม ถุงเงินมั่นใจ061ครับพี่ครับตัวเดียวนะครับเนาะ สรุปเป็น061นะลูกเนาะ
ครับ
อืม
061ที่ทุกคนนะ061นะ
อืม
ลงตกสลาก จับได้แต่ตัวเก่าๆ
อืม
FC
อืม
เงินถูกสลากได้นะ
เออ
ลง3 ครั้งนะ
อืม
ให้ FC ทุกคนที่ฟังถุงเงินนะ
อืม
ให้ซื้อ
อืม
ตัวนี้นะ
อืม
ซื้อให้ได้เลยนะ
อืม
หาซื้อให้ได้เลยนะ เพราะเงินไม่ขออะไรหรอก ถุงเงินบอก FC ทุกคน ถุงเงินไม่สบาย
อืม
ถุงเงินไม่ขออะไรใครทั้งนั้น แล้วแต่จะเมตตาถุงเงินนะ
วันนี้ถุงเงินไม่ได้จกสลากถุงเงินไม่สบายนอนอยู่แต่พี่หนุ่มเป็นคนจกแทน นะครับพอ ปู่กว้าง ก็เป็น ย่าธงไปจกได้061เป็นเลขของถุงเงินครับพี่ครับผม แล้วก็ ยายทุมก็ไปจกได้061 61ก็เป็นเลขของน้องถุงเงิน นะครับนะก็เลยว่าเอาเลขน้องถุงเงินออกงวดนี้ครับพี่ครับผม061นะครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับทางช่องเป็นสื่อกลาง นะครับ เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางพ่อสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับ FC ครับผม ฟันธงโค้งสุดท้ายน้องถุงเงิน061ครับ FC ครับผม วันนี้จกฉลากได้มาเนาะครับเนาะ FC ฟังเอาแต่ตัวเน้นตัวเดียวคือ061ครับ FC ครับผม กับเลขของแม่ซินเฮียนคือ8 960ฮะ
ไม่ใช่ 960
960เลขของแม่ซินเฮียนนะครับ FC ครับผม
ของปู่พ่วงอ่ะ
ของปู่กว้างครับ860ครับ
บอกว่า
FC ครับ
860
นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุก ท่านจงมีอายุวรรณะสุขภละครับผม พลานามัยแข็งแรง ครับสมบูรณ์ทุกท่านครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ